สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊บมีข่าวจะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนได้รู้กันค่ะว่าเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ทาง Samsung เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัว CPU ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้กันเลยค่ะ ก็คือชื่อว่า Samsung Exynos 2100 นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้กันดีนะคะว่า Samsung เนี่ยผลิต CPU เองมาโดยตลอดนะคะ โครงสร้างต่างๆทำเอง แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ ก็คือในแฟนๆ Android แฟนๆ Samsung หลายๆคนนะคะ ก็อยากได้ CPU ที่แบบมีประสิทธิภาพเร็ว ประสิทธิภาพแรง เหมือนกับแบบ Snapdragon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Samsung เนี่ยเขาก็เลยยกเลิกการผลิต CPU แบบเก่าทั้งหมดเลยนะคะ โดยการขอยื่นใบอนุญาตกับทาง ARM นะคะ ขอใช้โครงสร้าง CPU ของ ARM ทั้งหมดเลย ที่เหมือนกับ Snapdragon ของ Qualcomm นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งทาง Samsung เขาก็เคลมเอาไว้นะคะว่ามันต้องเร็วแล้วก็แรงกว่า Snapdragon 888 อย่างแน่นอนค่ะ เราจะมาดูกันว่ามันแรงกว่าตัว Snapdragon 888 ยังไง อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนาดชิปเซตเนี่ยเล็กลงจากเดิม 7 นาโนเมตรใช่ไหมคะ รอบนี้ก็คือเหลือแค่ 5 นาโนเมตรนั่นเอง แถมยังฝังตัวโมเด็ม 5G เอาไว้ใน CPU ตัวเดียวกันไปเลยนะคะ ก็คือทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานโดยรวมนะคะของ Exynos 2100 นี้เนี่ยเร็วขึ้นถึง 10% ค่ะ แถมยังประหยัดแบตเตอรี่อีกตั้ง 20% เลยนะคะ แล้วก็ตัว multi-core เนี่ยนะคะทุกคนประสิทธิภาพดีขึ้นจากตัว 7 นาโนเมตรถึง 30% ค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ เราก็จะต้องมาดูรอผลกันอีกทีหลังวันที่ 14 นะคะ ซึ่งวันที่ 14 มกราคมนี้ทาง Samsung นะคะ ก็จะเปิดตัว Samsung Galaxy S21 ซึ่งเป็น S ซีรีส์ใหม่นะคะของปีนี้ หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าผลคะแนนของ CPU Exynos 2100 นะคะ ว่าจะเร็วแรงขนาดไหนนะคะ ยังไงนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาลุ้นผลคะแนน CPU ของ Exynos 2100 กันหลังวันเปิดตัว Samsung Galaxy S21 ในวันที่ 14 นี้นะคะ ทุกคนว่าจะเร็วแรงตามที่ Samsung เคลมเอาไว้หรือเปล่า เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปของช่อง White Balance เรานะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปถัดไป ซึ่งในคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะมาพบกับการรีวิว Samsung Galaxy S21 เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ปูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ